A mellow groove with soft drum taps. Keys are shining like sunlight.
แล้ววันนี้นะ ครับเพื่อนๆอยู่กับเอ็ม gogogeng ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในบางแสนที่อยากเชียร์ให้ทุกคนมาเช็คอินมากนะครับกับโรงแรม Zuwala Bangsaen Hotel นะครับผมที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมแบบสไตล์แบบมินิมอลมากเลยนะครับผมแล้วก็มีดีไซน์ที่สวยแล้วก็แถมใกล้กับชายทะเลอีกต่างหากนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรบ้างตามมาเลย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถมาเช็คอินได้นะครับแล้วก็กรณีอยากสอบถามอะไรก็คือสามารถมาสอบถามพี่ๆที่ front ได้เลยนะครับซึ่งสังเกตได้เลยว่าการตกแต่งต่างๆดีไซน์เนี่ยออกแบบมาเป็นอย่างดีมีสีขาวแบบมินิมอลมาในใจแล้วก็ตัดกับสีเขียวนะครับเพิ่มความสดใสให้กับที่พักครับ ไปดูกันต่อ เอ็มจะพาเพื่อนๆไปดูส่วนกลางของโรงแรมนะครับเราจะเดินมาตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรมนะฮะก็จะมีต้นไม้ต่างๆปลูกไว้เพิ่มความสดชื่นมากมายเลยแล้วก็จะมีเป็นจักรยานตรงนี้เนี่ยคือสามารถใช้ได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ทางเดินต่างๆตรงนี้ก็คือจะพาเดินไปถึงจุดที่เป็น ห้องอาหารของโรงแรมแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราจะมาเจอเจ้าถิ่นนะฮะทุกคน นี่ นะ น่ารักมาก คุณกิมเฮงครับสวัสดีครับคุณกิมเฮง อันนี้ชื่อว่าคุณกิมเฮงนะครับเป็น owner ของที่รีสอร์ทนะฮะ คุณกิมเฮงก็จะแบบ พักผ่อนอยู่นะครับ โอเค ในพื้นที่ของโรงแรมนั้นก็คือมีกฎว่าห้ามสูบบุหรี่นะทุกคนเพราะฉะนั้นคือใครที่เป็นคนแพ้บุหรี่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าที่นี่เขาไม่ให้สูบบุหรี่ในโรงแรมนะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะมาทานอาหารเช้าแล้วก็จริงๆอาหารกลางวันกับอาหารเย็นเนี่ยคือเขามีขายด้วยนะครับเป็นพวกกะเพราสเต็กอะไรประมาณนี้นะฮะเดินมาต่อเดินมาต่อ นี่ คุณก็จะมาเจอ Oasis นะฮะนี่ จะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะความลึกอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ น่ารักน่ารัก ส่วนแบบ vibe แล้วก็บรรยากาศอะแบบมี feel แบบแอบเหมือนบาหลีนิดนึงนะมันเป็นต้นไม้เขียวๆขาวๆนะครับลองแบบเงยหน้ากล้องขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยจะเห็นว่าการตกแต่งเขาเป็นลักษณะแบบ การเล่น curve ต่างๆนะ สวยมาก โอเคงั้นออกไปกันอ้อเขามีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย มีที่นั่งพักต่างๆนะครับ สำหรับที่ Zuwala Bangsaen Hotel นะฮะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับชั้นสองเนี่ยจะเป็นห้อง Superior สาม สี่เป็น Deluxe ห้า หกเป็น Deluxe Sea View แล้วก็ชั้นเจ็ดที่เราพักเนี่ยจะเป็น Executive Sea View นะครับผมขนาดห้องเท่ากันแต่สิ่งที่แตกต่างคือวิวฮะ ไปดูห้องของเรากัน ลิฟต์จะมีหนึ่งตัวนะครับ ที่นี่เนี่ยเปิดบริการมาประมาณ สาม ปีนะฮะ เห็นในเพจของเขาบอกว่า เปิดวันที่ สาม พฤศจิกายนครบ สาม ปีแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ด้วยความที่มีลิฟต์ตัวเดียวเนี่ย ถ้าเป็นแบบตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าช่วงประมาณแบบ แปดเก้าโมงเนี่ยอาจจะแบบ มีการใช้บริการเยอะนิดนึงนะฮะ ไม่ได้ โอเค ภายในลิฟต์นะครับ จะมีการแจ้ง info ต่างๆเนี่ยนะฮะ เดินเมนูเนี่ยครับ คือนอกจากอาหารเช้าแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็คือจะบริการอาหารกลางวันเห็นไหม บ่ายสองถึงสามทุ่มครึ่งนะครับ รายการอาหารราคาประมาณนี้ แล้วก็มี แอป พี อาร์ ที่เป็นเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ข้อห้ามต่างๆ ห้ามสูบบุหรี่ในห้องพัก ห้ามทุเรียนมังคุดนะครับ ห้ามทานอาหารในห้องพัก แล้วก็ห้ามสัตว์เลี้ยงนะครับ เรากำลังเดินทางไปที่ห้องพักของเรา คีย์การ์ดอยู่กับเมย์ใช่ไหม เจ็ดศูนย์ห้าทางนี้นะครับ คีย์การ์ดเนี่ยเขาจะให้มาเป็นซองแบบนี้ทุกคนนะ เป็นซองหนังแล้วก็จะใส่เป็นคูปองอาหารเช้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นคีย์การ์ด ในตัวคีย์การ์ดเนี่ยก็จะระบุแบบ Wi-Fi ไว้ให้ด้วยนะ นะครับ โอเค เข้าไปกัน อ่า นี่คือในห้องนะฮะของโรงแรม พื้นที่ของในห้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นคือกระเป๋าที่เอามาเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ภายในห้องพักก็จะเป็นตกแต่งด้วยสีขาว โทนสีขาวหมดเลยมินิมอลนะฮะ มีเตียงหนึ่งเตียง แต่ตรงหัวเตียงจะมีที่ชาร์จต่างๆกับโทรศัพท์ไว้ให้นะครับ ไฮไลท์ก็คือตรงนี้ทุกคน นี่ ขอเปิดหน่อย อึ๊บ หมุนผิด จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่แบบเราอาจจะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยมาก มาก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 ของบางแสนนะครับ แล้วก็ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ ตัวนี้จะเป็นท่าเทียบเรือ เป็นสะพานปลาหาดวอนนภานะครับ ตรงนู้นตอนเย็นเนี่ยพี่ๆเขาก็จะแบบไปนั่งตกปลากันนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับร้านอาหารเจดาวซีฟู้ดริมเล นี่เลย สงสารตากล้องมาก คือเราก็วนไม่หยุด โอเค ทีวีเป็นสมาร์ททีวี Hisense นะครับ สามารถดู Netflix ได้ แล้วก็เชื่อม Account YouTube ต่างๆได้นะครับ มีแบบเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะฮะ แล้วก็ มาในส่วนของมินิบาร์ มินิบาร์ตรงนี้ ชาฟรีนะครับ แต่ว่าขนมนี้น่าจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ มีไดร์เป่าผม กาน้ำร้อนนะครับ เซฟ แล้วก็ตู้เย็นไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ของเรานะ อันนี้คือที่เขาเตรียมให้ มาดูในห้องน้ำกัน ห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำครับทุกคน นี่ กั้นกับสุขาโดยม่านสีขาว แล้วก็มีชักโครกใช่ไหม มี rain shower ด้วยนะ rain shower แล้วก็มีเป็นฝักบัวนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์อาบน้ำเนี่ยก็จะเป็น head to toe นะครับ ใช้ชิ้นเดียวทั้งหัวทั้งตัวนะครับ มีโลชั่นต่างๆไว้ให้ ในส่วนของ bathtub อันนี้ก็จะมี bath bomb ด้วย ไม่แน่ใจว่ามีค่าใช้จ่ายไหมนะครับ ไม่มีใช่ไหมเออ อันนี้คือฟรีนะครับ หอม สาวๆ น่าจะชอบมาก แล้วก็สามารถทะไม่ใช่สิ แช่น้ำวิวนี้ได้เลย เราเปิดได้ไหมไม่ที เราเอาขึ้นได้ปะ ไม่ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค มีกระจกนะฮะ half body นะครับ อ๋อ นี่มีระเบียงด้วยทุกคน ระเบียงเปิดได้ฟึบไปเห็นไหมมีระเบียงออกไปชมวิวข้างนอก อืม ครับ นี่แหละครับก็จะเป็นเกือบทั้งหมดของ Zuwala Bangsaen Hotel นะครับ ที่นี่เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆเขาสามมุขประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ไหมไม่ที ประมาณ ยี่สิบ นาทีใกล้ที่เที่ยวต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ มีคาเฟ่ร้านอาหารของกิน local ต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ต้องพิจารณาก็คือ หนึ่ง คือพวกของต่างๆเนี่ยที่ห้องเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับกระเป๋าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เตียงเนี่ยเตียงจะเป็นเตียงแบบเราไม่แน่ใจว่ามี twin ไหมนะครับ อันนี้จะเป็น king bed นะครับผม แล้วก็ให้ระวังพวกเครื่องสำอาง สีย้อมผมต่างๆเนี่ยอาจจะเปิดเตียงได้เพราะว่าห้องเป็นสีขาวหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวของ Zuwala Bangsaen Hotel แล้วเราก็จะจากกันไปด้วยวิวสวยๆ แล้วก็ภาพบรรยากาศอาหารเช้าของโรงแรมนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเอฟ gogogeng สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า
A mellow groove with soft drum taps. Keys are shining.